วันสำคัญทางศาสนา วันอาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา แปลว่า การบูชาในเดือนอาสาฬหะ อันเป็นเดือนที่สี่ตามปฏิทินของอินเดีย ตรงกับวันเพ็ญเดือนแปด ตามปฏิทินจันทรคติของไทย ซึ่งมักตรงกับเดือนกรกฎาคม หรือเดือนสิงหาคม แต่ถ้าปีใดมีเดือนแปดสองหน ก็ให้เลื่อนไปทำบุญในวันเพ็ญเดือนแปดหลังแทน ตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เราสามารถอ่านคำว่าอาสาฬหบูชาได้สองแบบ คือ วันอาสาฬหบูชา และ วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาได้รับการยกย่องให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันแรกที่มีพระรัตนตรัยเป็นองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อีกนัยหนึ่งอาจกล่าวได้ว่านับเป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา คือวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นครั้งแรก เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว ท่านโกณฑัญญะก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน รู้ตามกระแสพระธรรมของพระพุทธเจ้า นับเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาชื่อว่า ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งแปลว่า พระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรม ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร มีหลักธรรมสำคัญสองประการ คือ มัชฌิมาปฏิปทา และอริยสัจสี่ มัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ ถูกต้องและเหมาะสม ที่จะทำให้บรรลุถึงจุดหมายได้ ใช้ทางสายกลางเพื่อละเว้นห่างจากการปฏิบัติทางสุด ซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา มีหลักปฏิบัติเป็นองค์ประกอบแปดประการ เรียกว่า มรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่ แปลว่า ความจริงอันประเสริฐของอริยะ ซึ่งคือบุคคลที่ห่างไกลจากกิเลส ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ในวันอาสาฬหบูชา พุทธศาสนิกชนควรเข้าวัดเพื่อน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ชะล้างจิตใจให้ปลอดโปร่งผ่องใส จะได้มีร่างกายและจิตใจที่พร้อมจะดำเนินชีวิต กิจกรรมที่สำคัญในวันอาสาฬหบูชา คือการทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนา และสวดมนต์ ส่วนในตอนค่ำก็จะมีการเวียนเทียน เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงาม